บัตรโทรศัพท์อ่ะ
ด้วยนะ
บ่เห็น
งั้นก็ทำเลย ทางนั้นอ่ะ
อ่ะเอาตำเลย
ทำเลยเขากินแล้ว
เอาเลย เอาเลยข้าวซอยเนื้อใช่ไหม
เอาข้าวซอยเนาะ
นี่
ข้าวซอยใส่
อันนี้ใส่ใบใส่ใบอะไรเนี่ย
อันนี้ผักน้ำ
อุ้ยก็มีผักน้ำถั่วงอก
ผักน้ำ
ถั่วงอก
อ่าฮะ
อืมนี่เป็นข้าวซอย
ซอยเส้นใหญ่
เอาเส้นข้าวซอยมาได้เจีย
ใส่เนื้อ
อืม อันนี้ของพี่โจจะกินเนื้อเนาะ
อือฮึ
นี่ ลงไปแล้ว
โอ้ยี่สิบบาทได้เยอะมาก
บ้าเลยเนื้อมันคนละราคา
อ้าวเหรอ
เห็นบอกนะ
ตีเป็นเงินไทยยี่สิบบาทเนาะ
ได้ถึงหกสิบบาทเนี่ย
อ๋อหกสิบบาท
หกสิบบาทถ้าถ้าพ่อเป็นเนาะ
อันนี้เขาก็มาเติม
อ๋อ
เขาเปลี่ยนถุงเลยเฮ้ยฉลาดอ่ะ
นี่นี่นี่
<laughs> นึกว่าจะเอามาแล้วจับนี่ใส่แล้วก็เอาอันเล็กใส่
แม่ค้าแม่ค้า โอ้มันมันย้อนแสง
อือหืออู้
แล้วก็ใส่เนื้อหน่อย
หูเครื่องใส่เนื้อใส่เนื้อ
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยนะ
เฮ้ยแต่แต่
น่ากินเนาะ
มันเหมือนน้ำพริกอ่องบ้านเราเนาะ
ใช่
เอาไปเปื่อยเนี่ย
เออ ถ้ากินกับข้าวน่าจะอร่อยนะ
นั่นละใส่ไปโลด
โอ้ยไปซื้ออยู่โลโลสิบสองพันหนึ่ง
หัวเนื้อเนื้อ
เฮ้ยเปื่อยจริงด้วยว้าวอ้าวแล้วคุณไม่กินเหรอ
ไปจริงไปจริง ผมจะกินเห็ด
แล้วลงไปท่ามซื้อได้
อ๋อจะกินเห็ด
อืม
ฝนก็ได้ อันพวกหนาวโลสิบสองพันโลสิบเจ็ดพัน
เดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะไหนวะ นั่งโต๊ะข้างในนู่นเหรอ
ข้างในข้างใน
นี่น้ำซุปโอ้โหน้ำซุปเข้มข้น
เดี๋ยวเตรียมกล้องให้พี่ต่อดีกว่า
นี่
สี่หมื่นกีบ
ได้เยอะนะ ได้เยอะมาก โอ้โหแซ่บๆพี่น้อง
เสียใจ
โอ้แม่ค้ากันเยอะ
แป๊บเดียวกันวะเอาวัดนี้ซ่องอ่ะนี่เอาเอาขนมจีนน้ำเนี่ย
ใส่น้ำใส่ในน้ำนี้ได้ไหมอันนี้น้ำอะไร
อันนี้น้ำน้ำเนื้อ
เอานี่ อันนี้หน่อยนึงเอาติดหน่อยนึงลองชิมดู เออ แล้วก็น้ำนี้ด้วย น้ำเนื้อหวานหวานๆต้องชิมให้ทุกอย่าง
อืม
นี่มามาใส่มือมา
นี่ไปแล้ว
นี่ไหนนะโอ้แบบนี้
แล้วของของค่อยของค่อย ของค่อยเอานี้เราอยากลอง เดี๋ยวเอาผักให้พี่โจก่อน นี่
ทางนี้ใช่ไหม
นั่นแหละหน้านั้นแหละ
อืม
น้อยน้อยเมียตัวเนี้ยให้ให้เดี๋ยวดู
อืม วันนี้มาแจกมาเจอเห็ดหอมบอกบะมีตลอดปีเนาะ
แม่ทีนี้มีไล่ถึง
อ๋อปีนี้มีหลายราคาก็จะไม่แพงมากนะ
เก็บบ้างเลย
มันมืดๆหน่อย
ด้วยขนม
เราจะลองถามแม่ค้าดูว่า
เออจะเรียกว่าไง อืม
ไอ้ตัวเนี้ย
เออข้างหลังเออนี่นะนี่เลยคือมันข้างหลัง
โอ้แต่ผักมากเลย
อืม
เนื้อเนื้อ
นี่ผมชอบพริกเขานี่เม็ดใหญ่มาก ดูดิ พริกเม็ดพริกเม็ด
นี่
พริกเม็ด
เป็นเป็นเมื่อกี้เติมมาเติมเนาะ
อืมน่ากินมาก ๆ เลย น่ากินมาก ๆเลย
มันต้องหลายเด้อนี่ซิมซิมเฉยๆนี่แล้วก็ค่อยๆไปลวกนะเดี๋ยวเจ๊เขาจะไปลวกเฉย
เอาแล้วแล้วแล้วช้อนเอาที่ไหนอ่ะ เอาเหมือนกันเหรอ
เอาเห็ดเพาะบ่
เอาเอา
เอาจะช่วยเนาะเห็ดเพาะเนาะเฮ้ยเอาเหมือนกันเนาะ
ฮะ
เอาชิ้นเอ็นเหมือนกันเนาะ
เอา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 
อืม
ไม่ได้บอกเขาเนี่ย
อะไรผมไม่ได้กินเห็ดเผาะไม่ได้กินเห็ดเผาะ
เออเห็ดเพาะอีกจะช่วยให้
เดี๋ยวเขาใส่ให้
เอาใส่ถ้วยให้เอาโอ
จะช่วยให้ต่างหาก
อืม
เคโอเค นี่มาแล้วข้าวซอยเนื้อ หมูผสมเนื้อเปื่อย กินให้อิ่มเลยพี่น้อง
น่ากิน อันนี้เนื้อ อันนี้หมู
นี่
อ่า
เอาใส่ในน้ำนี่อย่างบอก
ใส่ใส่น้ำไหนที่มันแซ่บอ่ะ
น้ำผสมน้ำผสม
ไม่ไม่เขาเขาเขานิยมนิยม
อันนี้ต้องใส่น้ำนี้อีก
เออ เอาอันนี้นี่เอาตามนี่ตามสูตรดีกว่า นี่ครับไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวบนนี้ตักเห็ดให้
ดูเห็ด
อ่า
นี่ตักเห็ดให้
อ่าอ่าอ่าตาเห็ดเหรอ
นี่ตักเห็ดสะถ้วยมาให้ตักให้
โอเคอ๊บโอ้ยถังใหญ่มาก นี่ครับถ้วยใหญ่มากเลย หกสิบบาทไม่น่าเชื่อ แน่นเลย
อ๋อนี่เห็ดโอ้เขาไม่ได้ใช้เป็นใส่ข้าวปุ้นเขาจะมีใส่เป็นถ้วยให้มันหากอ๋อน้ำมีแค่นี้บอกหรือว่าหรือหรือว่าหรือหรือว่าเขาไม่นิยมกินน้ำอ๋อแสดงว่าเป็นเห็ดเผาะแบบต้มธรรมดาหรือเปล่า
เห็ดเผาะแบบนี้เหรอ อ๋อ เห็ดเผาะแถมเห็ดเผาะมาให้ด้วย
ก็ชิมแต่ว่ามีเพิ่มเติมจะมีเห็ดเผาะยี่สิบบาท
อืม
นึกว่าจะเป็นเอ่อเฝอหรือว่าเป็นข้าวปุ้น
อืม โอเค
ข้าวซอยไอเห็ดเผาะเนาะนี่
นี่นี่น้ำเจล
มีมีน้ำแจว
นี่กะปิเวียดนี่กะปิไทย
ปิ
โอ้
กะปิเวียด
เฮ้ยพี่ลองกินกะปิเวียดอร่อยนะ
เออ
ชิมอร่อย
เดี๋ยวชิมน้ำก่อน อืม
ผมไม่รีบนะพี่ผมได้
อืม น้ำซุปปกติก็โอเคแล้ว
ผมได้ถ่ายคลิป
อืม ลูกค้าแน่นร้านเลย ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ Street Food Bangkok Thailand นะครับ โอ
จริงเหรอ
้ น่ากินมากร้านนี้ อยู่ที่ Luang Phabang นะ Luang Phabang สปปลาวครับ ร้านเด่นร้านดังร้านนี้นะ。